6 Dimension ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ นายพลไทยคนดังฟันธงยูเครนเป็นต่อรัสเซีย เดี๋ยวเล่าให้ฟังมีคำตอบครับ พลโท พงศกร รอดชมพู อดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ และอดีตรองหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ได้โพสต์ข้อความใน Facebook นะครับ เกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครน โดยเขาโพสต์ไว้ดังนี้นะครับ สงครามยูเครนเนี่ยพ้น 30 วัน เข้าวันที่ 1 วงรอบสงครามใหม่ เริ่มพิจารณาข้อมูลกันใหม่นะครับ โดยนายพลคนดังเนี่ยก็บอกเอาไว้ว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนเข้าข้างใครแบบหัวปักหัวปำไม่ได้เรื่องก็วิจารณ์ แบบกรณีชาติยุโรปตะวันตกที่เป็นห่วงแก๊สมากกว่าชีวิตมนุษย์ คนเป็นกลางชาติเป็นกลางจริงๆจะทำได้ ก็ต่อเมื่อมีกำลังทหารและกำลังทางเศรษฐกิจใหญ่พอ นอกนั้นคือเป็นกลางแค่คำพูด แต่เป็นบริวารของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นเมื่อเห็นชาวยูเครนถูกรุกรานผมจึงเข้าข้างประชาชน เข้าข้างผู้ถูกรังแกก่อนโดยไม่ลังเล ไม่ค่อยเกรงว่าจะเลือกเข้าข้างคนชนะ เพื่อเอาไว้คุยโม้ แล้วตอนนี้ก็บอกเป็นกลาง 30 วันที่ผ่านมาและก่อนหน้านั้นที่ไม่มีใครเชื่อว่ารัสเซียจะบุกยูเครน ผมยืนยันว่าบุกแน่ๆ ใครๆก็เชื่อว่าชาวยูเครนจะยอมรัสเซียแน่ ผมไม่เชื่อ เพราะรู้ความคิดชาวยูเครนและชาวยุโรปดี ไปจนถึงการรบที่หากชาวยูเครนไม่ยอมแพ้ และรบเป็นก็จะชนะสงคราม และเชียร์ข้างสนามเรื่องรบแบบกองโจร ตัดเสบียง ใช้จรวดยิงเครื่องบิน ยิงรถถัง สุดท้ายคือจัดการอาวุธระยะไกลให้ได้ รวมถึงต้องส่งอาหารให้ชาวยูเครนจากภายนอกให้ได้ด้วย ทั้งหมดนี้ก็มาจากพื้นฐานยุทธวิธีทางทหารและยุทธศาสตร์สงครามการเมือง ผ่านมาได้ 3 เดือนแล้วก็ยังไม่มีข้อผิดพลาด แต่จะไม่คุยโม้ว่าทายแม่น เพราะทุกฝ่ายก็ปรับกลยุทธ์ตลอดเวลา มีเรื่องเดียวที่ต้องเตือนชาวยูเครนนั่นก็คือเมื่อศัตรูหยุดขอเจรจา อย่าได้หลงกลหยุดการต่อสู้ เพราะจะทำให้หมดน้ำหนักในการต่อสู้ สุดท้ายจะโดนตีโต้กลับและก็อาจจะแพ้เอาได้ มีเหตุการณ์ในโลกมากมายที่กำลังได้เปรียบแล้วหยุดชะงัก เพื่อการเจรจาเพราะไร้เดียงสาสุดท้ายก็จะโดนบทขยี้ไม่มีชิ้นดี รบไปเจรจาไปสงครามโลกครั้งที่2ก็เป็นเช่นนั้น จบด้วยการทหารทั้งนั้น เจรจาก็คือการลงนามยอมแพ้หรือผู้นำเสียชีวิต บทต่อไปจะวิเคราะห์ยากขึ้นเพราะชุลมุน รัสเซียจะปรับกำลังได้หรือไม่ ยูเครนจะหลงกลไหม นาโต้จะล่อเป้าได้แค่ไหน เพราะเป้าหมายที่แท้จริงของรัสเซียไม่ได้หยุดที่ยูเครนเท่านั้นแน่นอน ทำได้หรือไม่ได้เท่านั้น ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับจากพลโทพงศกรรอดชมพูนะครับ ได้เขียนเอาไว้ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางรัสเซียก็ได้ออกมาพูดถึงว่าสงครามนี้นะครับจบเฟสแรกไปแล้ว แล้วรัสเซียกำลังจะเข้าเฟสที่ 2 ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะงัดอาวุธหรืออะไรเพิ่มเติมเข้ามาในสงครามครั้งนี้อีกนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันประการใดก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม และก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Like Share และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเวลาเราลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ทางช่อง 6D หรือ 6DIMENSION ยังมีคลิปดีๆ อีกมากมายให้คุณได้รับชม รับฟังกันนะครับ ลองมองดูด้านข้างถ้าคุณดูจากเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ และลองเลื่อนลงดูด้านล่าง ถ้าคุณดูจากมือถือนะครับผม หรือจะกดที่หน้าจอที่มีไอคอนของเราโผล่ขึ้นมาตอนนี้เลยก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังกันครับ สวัสดีครับ